ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ อากาศยังคงเย็นและหนาวอย่างต่อเนื่อง รองแม่ทัพหารือกองกำลังผาเมือง แก้ไขไฟป่าหมอกควันข้ามแดน วันนี้วันเดียวพบจุดความร้อนในเมียนมามากถึง 173 จุด
สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่กองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองภาคเหนือกองทัพภาคที่ 3 ส่วนหน้านะครับซึ่งวันนี้เป็นวันที่ 27 ธันวาคม 2564 การปฏิบัติงานของหน่วยงานต่างๆในการแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันยังคงดำเนินการอย่างต่อเนื่องจะมีอะไรบ้างไปติดตามรับชมเลยครับ
ภาคเหนือวันนี้มีอากาศเย็น อุณหภูมิลดลง 1-3 องศาเซลเซียส มีฝนตกเล็กน้อยบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 16 องศาเซลเซียส สูงสุด 31 องศาเซลเซียส บนยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิ 5 องศาเซลเซียส จากการพยากรณ์อากาศในอีก 7 วันข้างหน้า จะมีอากาศเย็นถึงหนาว และบนยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัดตลอดช่วง โดยในวันที่ 28-29 ธันวาคม อุณหภูมิจะลดลง 2-4 องศาเซลเซียส วันที่ 30-31 ธันวาคม อุณหภูมิจะเพิ่มขึ้น 1-2 องศาเซลเซียส และหลังจากนั้นนะครับ ในวันที่ 1-2 มกราคม อุณหภูมิจะลดลงอีกครั้งหนึ่ง 1-2 องศาเซลเซียส คุณภาพอากาศในช่วงนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง ไปดูกันเลยครับ PM 2.5 อยู่ที่ 13-42 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร PM 10 อยู่ที่ 25-58 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร และ AQI อยู่ที่ 13-67 จะเห็นได้ว่าคุณภาพอากาศส่วนใหญ่อยู่ในเกณฑ์ดีมากถึงดี ซึ่งมีหนึ่งพื้นที่นะครับที่คุณภาพอากาศอยู่ในเกณฑ์ปานกลาง คือตำบลเมืองนะอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งยังไม่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชน ปัจจัยที่ทำให้อากาศดีหรือแย่ จุดความร้อนก็เป็นส่วนสำคัญ เพราะทำให้เกิดฝุ่นควัน งั้นเราไปดูจุดความร้อนสะสมกันบ้างนะครับ วันนี้พบจุดความร้อนทั้งหมด 42 จุด อยู่ในป่าอนุรักษ์ 2 จุด เขตสปก. 5 จุด ป่าสงวน 11 จุด พื้นที่เกษตร 21 จุด และอื่นๆ 3 จุด เมื่อนำไปเปรียบเทียบกับปี 63 พบว่าเพิ่มขึ้น 13 จุด ซึ่งพบมากที่สุดนะครับที่จังหวัดเชียงใหม่ 9 จุด ส่วนในประเทศเพื่อนบ้านอย่างประเทศเมียนมาพบ 173 จุด ลาวพบ 25 จุด และกัมพูชาพบ 27 จุด จากการดูทิศทางของกระแสลมตะวันออกเฉียงเหนือจะเห็นได้ว่ากระแสลมได้พัดผ่านเข้ามาทางประเทศลาวและกัมพูชา ซึ่งส่งผลทำให้ฝุ่นควันพัดข้ามแดนมายังประเทศไทยโดยตรง ส่วนการปฏิบัติงานในวันนี้ครับพลตรีธนพลโกสัยเสวีรองแม่ทัพภาคที่ 3 ในฐานะรองผู้บัญชาการกองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองภาคเหนือกองทัพภาคที่ 3 ส่วนหน้าได้ประชุมหารือร่วมกับพลตรีนฤทธิ์ถาวรวงศ์ผู้บัญชาการกองพลทหารม้าที่ 1 ผู้บัญชาการกองกำลังผาเมืองและคณะเพื่อวางแผนและกำหนดทิศทางในการแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันข้ามแดนจากประเทศเพื่อนบ้าน และเป็นประธานการประชุมประจำวันเกี่ยวกับการปฏิบัติงานป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันให้กับฝ่ายเสนาธิการ ชุดขับเคลื่อนการมีส่วนร่วมกรมทหารราบที่ 7 กองพลทหารราบที่ 4 เข้าพบนายอำเภอทุ่งหัวช้าง เพื่อประสานแนวทางการปฏิบัติในการแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันในพื้นที่อำเภอทุ่งหัวช้างจังหวัดลำพูน ชุดขับเคลื่อนการมีส่วนร่วมหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 7 ร่วมกับส่วนราชการในพื้นที่ดำเนินการปล่อยแถวกิจกรรมรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองจังหวัดแม่ฮ่องสอนกอรมนจังหวัดอุตรดิตถ์ร่วมกับส่วนราชการและประชาชนในพื้นที่ ร่วมงานวันป้องกันอุบัติภัยแห่งชาติ 2564 ด้วยการทำแนวป้องกันไฟป่าณจุดพักรถหนองกวาง หมวดทางหลวงพิชัย แขวงทางหลวงอุตรดิตถ์ที่ 1 โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นประธาน
คุณผู้ชมสามารถติดตามความเคลื่อนไหวและข่าวสารเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันในเขตพื้นที่ 17 จังหวัดภาคเหนือได้ทางแฟนเพจที่ขึ้นหน้าจออยู่ตอนนี้เพียงกดไลค์เท่ากับให้กำลังใจขอขอบคุณครับ